นะครับ ดิงก็จะไปพร้อม 0-0
เสียนกเสิร์ฟนะครับ
0-0นะครับ
เสิร์ฟไล่ซ้ายโอ้โหอยู่ครับ ไปครับ
เอาครับนาวินเปิดได้นะครับ2เอา
นาวินเดี๋ยว
หลัง
โอ้โห ดีครับ มาครับแต้มแรกของบุรีรัมย์ครับ
ไม่ฟังกรรมการกับแดงนะครับไม่ฟังขอโทษนะครับ
เอาละครับ ฝั่งบุรีรัมย์นำ 1-0 นะครับ ครับผมครับผม
พร้อม 1-0
1-0นะครับ
เสียนกเสิร์ฟครับไปไหนครับ ที่เดิมครับ อยู่ครับ
หนึ่ง
โอ้ย ไปหลังครับอยู่ครับ
เอาแล้วครับ
หลบเขาหน่อยครับ
โหหัวครับ ได้เรียนแล้วเนาะมีอาการมีอาการ โอ้ยเจ้า ชิดไปหลังครับอยู่ครับ นาวิน โอ้ยครับ
บุรีรัมย์ได้แต้มนะครับ
นำไปแล้วครับ 2-0 นะครับ เอาละครับ
เทียนก่อนเทียนให้ดีนะครับ
ไอ้บางกล้องไอ้ ใหญ่แน่ไอ้กินแก้วโอ้ผมมาเตะครับผมขอโทษครับขอโทษ
พร้อม 2-0
2-0นะครับบุรีรัมย์นำนะครับ
เอาละครับเสียนกเสือไปไหนครับ 2-0 นะครับ ที่เดิมครับ สายอยู่2 3
1
2ยอดครับโอ้ยนิดเดียวครับ เอาละครับ โอ้ บุรีรัมย์นี่ต้องไปทำการบ้านมานะครับ โอ้ หรือว่าฝั่งบางพีปล่อยแต้มไปก่อนนะครับรอราคาหรือเปล่านะครับ
พร้อม 0-2
0-2นะครับ
0-2นะครับ
เสิร์ฟไปครับ เนี่ยสองมาเลยครับโอ้โหมาลูกสองเลยครับ โอ้โห เจ้านาวินนะครับมาลูกสองเลยนะครับ เกมนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับเพราะว่าตะกร้อเดียวนี่โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ฝั่งบุรีรัมย์ค่ายขุนโจรมวยป่าขอแก้มือนะครับ
2-2
2-0 นะครับ
2-0นะครับ
เดี๋ยว บอลถอยหลังไปบอลยังไม่ถึง
โอ้ กระดึบมาเรื่อยกระดึบมาเรื่อย กระมือกระดึบกระดึบกระดึบตีนมาเรื่อยเลย ว่าไปอยู่ฝั่งเดียวกันกับจบเลยนะ อยู่คนละฝั่งเนาะ
เหมือนเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ
โอ้ อยู่ฝั่งเดียวกันกับจบแล้วไปยินคุยต่อรองกันรถ เอาอยู่นะครับเจ้านาวินมาสองเลยครับ เจ้าชิดบางพีไปหลังครับ
ตามขุนโจรนำอยู่ 2-0นะครับ
โอ้ยลงนะครับ
ไปแล้วครับ
โอ้โหไปแล้วครับ
3-0 นะครับ
3-0แล้วครับ
พะเยาชัดเจนครับขอบคุณนะครับพ่อมาร์ค แม่บูน้องลูกไหวนะครับ ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดมินไลฟ์สดเพจตะกร้อไทยมันปักก็ให้นะครับ
เอาละครับ ขอบคุณมากนะครับ
อีกเพจหนึ่งนะครับโทรศัพท์เปิดไม่ได้นะครับเปี้ยงเข้าป่าแล้วนี่ครับ
ดับไม่ฟื้นเลยนอน
เปิดไม่ได้ผมเลยไลฟ์ไม่ได้
พร้อม 3-0
3-0นะครับ
3-0นะครับบุรีรัมย์เดินสายนำอยู่นะครับเสียนกเป็นคนเสิร์ฟนะครับเอ้าเปิดหนึ่ง
โอ้โห
ไปแล้วครับ
โอ้เสิร์ฟดีครับ
4-0นะครับ
พร้อม 4-0
4-0 นะครับ
4-0 นะครับ
ไปหลังครับอยู่ครับ
ครับนาวินเปิดหนึ่งยกสองขึ้นมาเอานั่งลงครับนั่งลง
นาวินจะหยอดหรือเปล่าครับไม่หยอดนะครับมาหลังครับ
นั่งลงดีแล้ว
จะได้ตามตะกร้อง่ายใช่ไหม อยู่ครับลูกสาม
เอาแปรไปนาวินเปิดหนึ่งสอง เอา
โอ้หยอดครับ
สามมาเอาชิดยังได้อยู่หยอดกลับไปอยู่ที่นาวินนาวินว่าไงนาวินโยนมาข้างหลังเอาชิดเปิดได้อยู่
หยอดคืนครับ นาวิน มาหลังครับ เอาอยู่ครับ
เอาสอง
นาวินลูกนี้ ด้านซ้ายครับ อยู่ครับ
นี่แหละครับกองเชียร์มีผลนะครับถ้าอยู่ใน
แก้ไปครับ โอ้โหสวนเลยครับ โอ้โห เอาละครับนาวินอยู่ครับ เอาละครับเจ้าชิดไปไหนครับลูกนี้เจ้าชิด หยอดฝั่งนี้ครับทันนะครับ โอ้ลงเยอะครับ เอาละครับแก้มาดีครับค่ายขุนโจรมวยป่านะครับโอ้โหลูกนี้ครับ เจ้าชิดน่าจะพะวงหลังนะครับลูกนี้เจ้านาวินเลยหยอดด้านขวาเลยครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
เอาละครับตอนนี้ทางบุรีรัมย์เดินสายนำไป5-0แล้วครับ
คืออยู่คืออยู่ คืออยู่
มันเปิดมาได้ยัง
โอ้โหขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องหนุ่มบุรีรัมย์ตะกร้อที่เด็ดนะครับ วันนี้เรามาชมคู่เอกอิ่มๆเลยนะครับ วันนี้พร้อมมากครับแบตเตอรี่นะครับเตรียมพร้อม
พร้อม5-0
5-0นะครับ
เสิร์ฟไล่หัวครับ คืนครับ เด่นลูกสองเลยครับ นาวินมาหลัง เอาละครับโอ้ลูกนี้ครับ ลูกนี้สุดจริงๆครับ สุดเท้าเลยนะครับเจ้าชิดบางพีนะครับ เอาละครับ เสียนกเสิร์ฟอย่างเดียวเหรอครับแอดใช่ครับเสียนกเสิร์ฟอย่างเดียวครับ
6-0
เอาละครับเสียนกเสิร์ฟไปไล่ซ้ายครับโอ้ลูกนี้ครับ โอ้โหจะพลิกมาเนี่ยได้เฮแล้วครับ สวัสดีครับแอดสวัสดีครับคุณ
กลุ่มอยู่ไง
เตโชดมนะครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับ0-6นะครับ เกมเสิร์ฟต้องมาแล้วครับชิดบางพีนะครับ มาหลังครับอยู่ครับ เจ้าชิด เสิร์ฟโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้โห เจ้าโอสวัสดีครับเจ้าโอด้วยนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับคุณอนุชิต คุณณัฐพลนะครับ คุณประดิษฐ์ คงแสนคำนะครับ
โอ้ เดี๋ยว เคลียร์นอกสนามหน่อย
ขอเวลานอกครับแป๊บนึงครับ
คือแชร์เข้าไปในตรงนั้นตะกร้อกับตะกร้อในสายเลือด มันก็ไม่ได้เพราะว่า
เดี๋ยว
เครื่องนี้มันเป็นอัตโนมัติผมเป็น
ขอเวลานอกก่อนนะครับผม
ครับพี่เคลียร์หน่อยดิ
อัตโนมัติโค้ด ผมไลฟ์สดอยู่มันทำอะไรไม่ได้ แต่มีคนดูไลฟ์สดอยู่ ทักทายคุณอาทิตย์ด้วยนะครับ
เอาแล้วครับผม เสิร์ฟดี
เสิร์ฟดีโทษใช่นะครับ
ด้วยครับ
นาวินนะครับไม่ได้เสิร์ฟนะครับเป็นเสียนกบุรีรัมย์
ปุกกี้กับพ่อกับพี่
เสียนก
นะครับเป็นคนเสิร์ฟนะครับ
ใช่ครับเสียนกคนเสิร์ฟนะครับผม เอาละครับขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับ เกิดอุบิเหตุนิดหน่อยนะครับ
เที่ยกันพอดีป๋าเขาตีหัว
เพลงนี่เดี๋ยวโอ้ โอ้ เชื่อดีๆได้ดิ
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับ ทักทายสุชาตินะครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับที่แชร์ให้นะครับผม
คู่นี้ชิงกันอยู่ที่
ขอบคุณมากนะครับ
160,000นะครับ
คุณตีนะครับที่แชร์ให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ฝั่งละ80,000นะครับ
เดี๋ยว
ทักทายสุรเชษฐ์ด้วยนะครับ
เอาละครับ
เขาอยู่ในเส้นครับเขาไม่ได้กระโดดครับ
ไม่กระโดดนะครับ
นี่ผมมีแมนอยู่คนเห็นว่ายืนถ้าเขาจะแก้นะครับผม พร้อม6-0
6-0นะครับ
60ไปมันยืนเดี๋ยวมันยืนนี่ มันบังแขนบังกล้อง
เสิร์ฟมาครับ รับสอง
เอาละครับ
โหยข้ามมาครับอ้ายผมขอเนี่ยครับอ้ายบังกล้องครับผม โอ้เต็มกล้องเลยครับผม ใส่กิ่งแก้วเรา
พี่ค่ายกิ่งแก้วขับจากทางขวาให้ผมหน่อยครับ
ดีได้แต้ม คิดเป็นแดนไหม เป็นแดนเป็นแดนครับ
เอาละครับ เจ้าชิดขอเปลี่ยนแดนเลยนะครับ
เอาละครับ คู่นี้ชิงกันอยู่ที่160,000 บาท นะครับ ฝั่งบุรีรัมย์เดินสายนะครับเสียนกบุรีรัมย์เป็นคนเสิร์ฟนะครับ
เอาละครับเรามาชมฝั่งค่ายขุนโจรมวยป่าฝั่งนี้บ้างนะครับ วันนี้เจเนสก็มานะครับมา ให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากครับเจเนสครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ผมไม่เข้าข้างใครแน่นอน 100%
โอ้ยมื่อหน้าผมจะเอา
วัดได้เลยผมไม่เคยเข้าข้างใครอยู่แล้วถึงจะเป็นพวกกันก็ไม่เคยเข้าข้างอยู่แล้ว
บันไดออกมา เครียดยากๆเลยหมีเชี่ยวคนมาเด้อ
ตัดสินไปตามเสียงเลย
ไอ้ขอหนักกล้องนะครับ
พร้อม
ขอบคุณอะไรครับ
7-0
7-0นะครับโอ้โหนะครับ
เสียนกเสิร์ฟไปไหนครับ ไปด้านซ้ายครับโอ้โห
โอ้ไปแล้วครับ
โอ้โหเสิร์ฟดีครับ
8-0นะครับนี่นะครับแต่ก็ต้องวัดกันที่ลูกเสิร์ฟนะครับ
โอ้ 8-0แล้วครับ สอมพอดีนะครับเสียนกครับ อ้าวพี่โอสวัสดีครับ มาใครทีมไหนอ่ะเหรอโอ้ย เอาครับทีมงานแหลมฉบังก็มานะครับ
นักกีฬาพร้อม 8-0
8-0เลยนะครับ นี่นะครับตะกร้อกลมๆ12รูอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปร ล่างนะครับ
มาหลังครับ อยู่ครับโอ้โหลูกนี้ทัน
ฝั่งนาวินไม่เสิร์ฟนะครับ
โอ้โห ลงนะครับต้องปล่อยครับ โอ้ยไม่ข้ามครับ
โอ้นะครับไปเลยครับ 9-0
เอาแล้วครับ แต้มห่างเยอะครับ
พร้อม
ตอนนี้9ครับ
9-0
9-0นะครับ
เสิร์ฟไล่สายครับโอ้โหโอ้
เท้า
หลังเท้านะครับ
10-0เลยนะครับ
โอ้ยเสิร์ฟลูกนี้ครับ
นี่นะครับแต่ก็วัดกันที่ลูกเสิร์ฟเลยครับตอนนี้
ตะกร้อ โอ้โห เจ้าชิดนี่ โอ้สุดนิสัยจริงครับลูกนี้ครับ โอ้
10-0นะครับ
เอาละครับ ต้อง เสียนกมั่นใจมากนะครับ ออกลูกเสิร์ฟแต่ละลูกนี่โอ้โหได้วัดคัดเน็ตตลอดนะครับ
พร้อม 10-0
10-0
10-0นะครับ
เอามาชมลูกเสิร์ฟนะครับไปเสิร์ฟไปไหนนะครับ เสิร์ฟเลยใส่ครับที่เดิมครับโอ้โห รับได้ครับเจ้าชิด มาเลยครับ
เอาละครับอยู่ที่นาวินนะครับไปทางไหนไปทาง
นาวิน ไป โอ้โหอยู่ครับ
เอาละครับเจ้าชิดยังได้อยู่เอาแปรมาเอานาวินเปิดหนึ่ง
มาหลัง อยู่ครับ
ยกสองขึ้นไป เอาแปรไปข้างหลังเอา
ไล่หลังครับ
ชิดยังได้อยู่สอง เอาสามมานาวินหนึ่งนาวินสองนาวินไปข้างหลัง
หยอด โอ้โหมาลูกเดียวเลยครับ
โอ้เจ้าชิดยังได้อยู่ เอาละครับอยู่ที่นาวินโยนไปข้างหลังเจ้าชิดเปิด
นาวินไปหลังครับ
สอง เอาสามมา
หลังครับ
นาวินหนึ่ง นาวินสองนาวินสามไปข้างหลังเอาเจ้าชิดยังเปิดเอากองเชียร์หลบหน่อยกองเชียร์หลบหน่อยเอานาวินเปิดสอง
นาวินไปหลังครับ โอ้ย ยังอยู่ครับ อยู่ครับ หยอดเลยครับลูกสอง โอ้ ไม่ข้ามครับเป็นแต้มครับ โอ้โหไปแล้วครับ
ไปเลยครับ 11-0
ไปแล้วครับโอ้โห
นี่นะครับตะกร้อกลมๆ12 รูนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรนะครับ นาวินโดนล็อกไม่ให้เสิร์ฟนะครับแต่ว่าให้ขุนโจรนะครับ เสียนกเสิร์ฟคนเดียวนะครับ
เอาละครับขอเกม13นะ
แล้วก็เตะเกม13นะครับคู่นี้ชิงกันอยู่ที่
3
160K นะครับ
ใช่ใช่
ป๋าจะไปชูมือในสนาม
ไปเทาไปเทา
อ๋อโอเค ขอ ป๋า ไม่เอาป๋าไม่เอาป๋าไม่วิ่งในสนามครับ
โอ้โหข้ามเลยอ่ะ
ป๋าเดินออกนอกสนามได้ครับ เข้าใจอยู่แต่ก็ไม่นั่นไง
เอาละครับ
พร้อม11 0
11-0นะครับ
11-0เลยนะครับ
มาชมเสียนกเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไปไหนครับ เสิร์ฟไปที่เดิมไหมที่เดิมครับไอ้แล้วครับ เราชิด มาหลังครับ อยู่ครับ
เอาครับอยู่ที่นาวิน
นาวิน มาฝั่งนี้เลยครับโอ้โหอยู่ครับ หลัง โอ้โหอยู่ครับ หลังครับ นาวินไปหลังเลยครับลูกสอง นาวิน หยอดไหมครับหยอด โอ้โห เอาได้โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้โหหยอดสนิทเลยครับโอ้โหมั่นใจแล้วครับ เอาแล้วครับ 12 แล้วครับ
12-0 นะครับโอ้โหนะครับ
โอ้โห ขึ้นแท่นแล้วครับ
ในแล้วก็ เดิมพันนะครับ 12-0 นะครับ
พูดเบาๆก็เจ็บ
โอ้โหนะครับ
โอ้ เอาแล้วครับ
แอดมินเคยไลฟ์สดนะครับแต่ก็เยาวชนแห่งชาตินะครับ
เอาละครับ โอ้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
15-0 นะครับแอดมินไลฟ์ไว้นะครับ
เดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ทีหลังนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ
คู่ระหว่างนครศรีธรรมราช
ตอนนี้ฝั่งชิดบาง พียังไม่ได้สักแต้มนะครับ
กับ สารคามนะครับ
เอาละครับ ค่ายบุรีรัมย์
15-0 นะครับ เคยไลฟ์สดไว้นะครับ
12-0นะครับ
อันนี้บุรีรัมย์เดินสายกับชิดบางพลีนะครับ 12-0 เกมไม่เกม
นักกีฬาพร้อม แต้มเดียวเกมนะครับ12-0
12-0 นะครับเกมไม่เกม
แต้มเดียวครับเกมไม่เกมครับ12-0นะครับเกม13นะครับ เสียนกเสิร์ฟไปไหนครับ ที่เดิมครับ โอ้ย
โอ้
เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห
ขึ้นแล้วนะครับ
ปรากฏว่านะครับฝั่ง
13-0 นะครับ
ค่ายขุนโจรชนะไปนะครับโอ้โห
บุรีรัมย์ชนะไป 13-0 นะครับโอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับตะกร้อกลมๆ 12รูนะครับ
13-0 เลยนะครับ แก้มือได้สำเร็จนะครับ ค่ายขุนโจรมวยป่านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเรามาอ่านคอมเมนต์กันครับ
นี่นะครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะครับ
กลมๆ
เล่นฝั่งนี้นะ
รู